สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนําโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเลขเด็ด เลขดับล่างนะคะก่อนอื่นคงต้องขออนุญาตนะคะ ทักทายกันก่อนนะคะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ <coughs> แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์ค่ะแล้วก็รวมไปจนถึงการเป็นผู้อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณนะคะก็ยินดีที่ได้ รู้จักสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามารวมถึงสมาชิกเก่าๆด้วยนะคะ ก็งวดนี้งวดที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะต้องบอกว่าไม่น่าปลาบปลื้มนักเท่าที่เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเลขแปลกๆเลขที่ไม่ควรมาก็มา เลขที่ไม่สวยก็มา <laughs> เนาะนะคะแต่ไม่ไรค่ะสู้ต่อไปทาเคชินะ เพราะว่าวันข้างหน้าเราทุกคนก็หวังกันทุกคนค่ะว่าอยากจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันนะคะก็อยากถูกเหมือนกันรออยู่ <laughs> ยังไม่หมดความหวังรออยู่ไม่รอละงวดหน้าต้องเอาให้ได้เลยแหละเนาะเขาว่างั้นเลยเนาะนะคะอืม ก่อนอื่นเรามาดูผลงานเก่าๆกันก่อนแล้วกันนะคะ นะคะในส่วนของเลขดับบน งวดที่แล้วก็บอกได้เลยว่ามันดับเอาไม่อยู่นะคะแต่ทุกที่เอาอยู่นะคะก็สถิติก็เอาไม่อยู่ก็ต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันนะคะงวดนี้ออกหนึ่งสองนะคะก็ต้องขออภัยด้วยเนาะโอเคค่ะ อ่าต่อไปต่อไปนะคะเลข เดี๋ยวเลขดับล่างไว้ก่อน อ่าทักษะพารวยนะคะเลขทักษะพารวยเนาะอ่าเขาสีชมพูอันนี้นะคะจะเป็นเลข ออมสินนะคะออกเก้าหนึ่งนะคะซึ่งเราจะบอกอยู่เสมอๆนะคะว่าเลข ทักษะพารวยเนี่ยมันจะมาทั้งบน เลขทักษะพารวยจะมาทั้งออมสินธกสแล้วก็รัฐบาลเนาะนะคะก็งวดนี้ก็ออก รัฐบาลคือศูนย์หกหกศูนย์นั่นเองนะคะอ่าชมผลงานก่อนเนาะ โอเคค่ะ <coughs> นะแล้วก็ในส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์งวดที่แล้วนะคะอาจารย์บอกว่าสองเด่น สองเด่นมากสองอะไรสองหนึ่งหนึ่งสองนั่นเองนะคะแล้วก็สามตัวล่างก็คือสองสี่เจ็ดนะคะแล้วก็เจ็ดสามหกนะคะแล้วก็สองสามหกนะนะคะประมาณนี้สามชุดก็ เลขเด็ดตาทิพย์ก็จะเข้าอยู่เรื่อยๆรวมไปจนถึงเลขของทักษะพารวยนะคะของเรา พูดง่ายๆเขาเรียกว่าเกือบจะทุกคลิปได้นะคะ โดยโดยส่วนรวมนะคะจะเข้าเกือบทุกคลิปเลยเนาะ นะคะเวลาเราสังเกตจากสมาชิกสอบถามมานะคะว่าเราจะดูยังไงว่าเราจะดูสามตัวยังไงนะคะก็ให้ไปดูที่สูตรสองสูตรหนึ่งกับสูตรสองเนาะงวดนี้อาจารย์บอกว่าเด่นที่เลขสองคุณก็ไปดูที่ล็อกสอง นะคะก็หยิบป้าย ล็อกสองมา อันนี้จะเป็นตารางสูตรหนึ่งกับสูตรสองสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งนะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ เพียงแค่คุณรู้ แค่เพียงเลขตัวเดียวอย่างงวดที่แล้วอาจารย์เน้นสองคุณก็ไปดูที่ล็อกสองสูตรหนึ่งมันออกสอง หนึ่ง ศูนย์ สามตัวบนค่ะเขาบอกว่าบางท่านบอกว่าสองตัวกินไม่อิ่มอยากได้สามตัวก็จัดไปนะคะจัดไปจัดไปนะคะแต่ ในความคิดอาจารย์มั่นคิดว่าสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ นักเล่นหวยมือใหม่นะคะแนะนำว่าให้ไปดูสูตรสองจะดีที่สุดสูตรหนึ่งไม่โอเคนะคะสำหรับนัก คนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ๆอาจจะมึนงงนะคะเพราะว่าเลขมันจำนวนน้อยตัวจริงสูตรหนึ่งนะคะเลขจำนวนมันน้อยตัวจริงนะคะแต่มันต้องรู้ รู้หลักของมันด้วยนะคะซึ่งจะเล่นยากนิดนึง แต่ยืนยันนะคะว่าเข้าทุกงวดถ้าไม่เบิ้ลหามนะคะสูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นะนะคะประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นสูตรสองไม่หวั่นแม้วันมามากไม่ว่าจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นะคะแสดงว่าสูตรสองสุดเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมคะเพราะว่าพอไปเจอเบิ้ลหามมันจะน็อกกันเนาะแต่ถ้าสูตรสองเนี่ยเบิ้ลหามไม่หวั่นแต่ถ้าเกิดบางท่านบอกว่าฉันอยากประหยัดถ้าซื้อสามเส้นนะฉันไม่ไหวอ่ะเส้นเดียวก็ลองเล่นดูนะคะประมาณนั้นอืมเนาะนะคะแต่ถ้าเป็นสูตรสองเออลืมอธิบาย ถ้าเป็นสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งนะคะ ในหนึ่งล็อกก็จะมีประมาณ สิบถึงสิบสี่ ตัวสูงสุดนะคะจะไม่มากกว่านี้แต่ถ้าเป็นสูตรสองจะเป็นแนวนอนตัวเลขจะเยอะหน่อยวิธีการดับหรือทำให้มันตัวเลขมันน้อยลงแค่คุณหา ความน่าจะเป็นของมันหรือความไม่น่าจะมาหรือเลขดับ เจ๋งๆเนี่ยคุณเอามาตัดทิ้ง เช่น งวดนี้เก้าไม่น่ามาคุณก็ลบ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 อ่าอย่างเงี้ยค่ะงวดนี้ศูนย์ไม่น่าอ่าอ่าสี่ไม่น่ามาคุณก็ลบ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 นะคะมันก็จะเหลือตัวเลขน้อยลงละนี่คือหลักการหรือวิธีการทำให้ลดต้นทุนได้นะคะประมาณนี้นะ อ่ะเรามา เรามาดูกันในส่วนของ เลขดับล่าง นะคะงวดที่แล้ว เลขดับล่างงวดที่แล้วนะคะออกศูนย์หกนะคะไม่มีนะคะศูนย์หกตุ๊ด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 ไม่มีแต่ว่าดับล่างของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะประมาณนั้นถ้าเลข อ่ามันไม่ออกอะไรที่ เอ่อนิดนึงเนาะมันก็ไม่มีปัญหาค่ะแต่ถ้าเลขมันไปออกเลขอะไรแปลกๆเลขที่ไม่น่ามาก็มาอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราจะต้องระวังนิดนึงนะคะซึ่งในงวดนี้นะคะดับล่างเราเอาอยู่ว่างวดนี้ล่ะอ่ะแล้วก็พลิกหน้าเลยค่ะ <coughs> นะคะส่วนของดับล่างงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะอาจารย์ให้เลข เก้าเก้า เจ็ดเก้า สามสี่ เก้าหนึ่ง สามสาม สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ สี่สอง แปดหนึ่ง เก้าสี่ หนึ่งสาม ห้าหนึ่ง สี่แปด แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะคะเป็นแนวทางนะอ่ะลองแคปหน้าจอไปก่อนนะคะหนึ่ง สอง สามแคปเจอ หนึ่ง สอง สามแคปเจอ หนึ่ง สอง สามแคปเจออ่าหนึ่ง สอง สามแคปเจอน่าจะได้แล้วนะนะคะประมาณนี้ก็ลองดูเป็นแนวทางนะคะ เอ่อจากที่เราทำเรื่องของเลขดับมาได้สองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราปีกว่าๆกับสองปีเนี่ย เลขของเราค่อนข้างจะชัวร์ โอกาสหลุดน้อยมากนะคะน้อยมากนะคะต้องยืนยันอย่างนี้ดังนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วเลขดับเราน่าสนใจก็ลองติดตามผลงานไปนะคะเช่นถ้าเราสนใจเออเราว่าเจ็ดเก้าไม่น่ามา เอออาจารย์บอกไม่น่ามาแต่คุณบอกฉันอยากเล่นเจ็ดเก้าล่ะก็เล่นให้น้อยหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าจากสถิติที่เราจับแล้วก็หลักของการวิเคราะห์แล้วมันบอกไม่น่ามาไม่มาก็คือไม่มาแบบนี้นะคะ โอเค นะก็ดูเป็นแนวทางนะคะก็จะมีสมาชิกสอบถามเข้ามาว่าแล้วละการที่เราจะเข้า วี พี จะเข้าไงต้องบอกข่าวดีตรงนี้ก่อนค่ะนะคะช่วงนี้อาจารย์มี วี พี ให้เข้าฟรีนะคะสำหรับมาสมาชิกที่บอกว่า เออจะทำยังไงอยากเข้า งบน้อยนะคะก็ลองเข้ามาในกลุ่มของ วี พี เป็นแนวทางโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะคะให้เข้าฟรีแต่ขอแค่ทำตามกติกาที่อาจารย์ชี้แจงไปเท่านั้นเองนะคะก็พิมพ์เข้ามาเนาะ ไอ ดี ไลน์ นี้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะประมาณนี้แล้วก็ท่านใดที่มีเขาเรียกว่า เป็น สมาชิกที่น่ารักนะคะอาจารย์ก็จะดึงเข้าไปอยู่ในอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเขาเรียกว่า กลุ่มเลขเด็ดนะคะรวมไปถึงเลขของรัฐบาลเลขนู้นเลขนี่นะคะแต่ขอแค่ทำตามกติกาของอาจารย์ให้ได้ข้อตกลงเรามีแค่นี้เองถ้าคุณทำตามไม่ได้เช่น หวยส่งช้า อย่าโวยวาย เนาะอย่าขี้โวยวายนะคะเพราะอาจารย์ก็ไม่ใช่เป็นคนที่ เอ่อนั่งฟังอะไรนานๆได้ <laughs> นิสัยไม่ดีนะคะก็อย่าโวยวายอย่าขี้บ่นนะคะ ทำตามกติกาอะไรตามที่อาจารย์แจ้งไปอะค่ะกติกาไม่ได้มีอะไรมากมายไม่ได้ขอเงินคุณใช้เนาะนะคะแค่ทำตามกติกาเราเท่านั้นเองถ้าคุณทำได้โพสต์เข้ามาค่ะขอเข้ากลุ่มเรานะคะประมาณนั้นซึ่งอนาคตมีความคาดว่าน่าจะเป็นว่า จะทำกลุ่มกลุ่มที่ไป เกี่ยวกับเลขรัฐบาลนะคะเลขนู้นเลขนี้ให้แต่ทำมั่งไม่ทำมั่งก็อย่าโกรธไม่ได้ ไม่ได้มีอาชีพ วางเลข <laughs> นะคะต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนไม่ได้มีอาชีพวางเลขให้ดังนั้นอาจจะวางมั่งไม่วางมั่งนะคะก็อย่าโกรธกันแต่โดยที่ผ่านมาเนี่ยวางตลอดไม่วางอาจารย์ขอเลขหน่อยนะประมาณนั้น <laughs> ก็เออเนาะก็ในส่วนของเลขลาวเนี่ยมันเป็นวันเว้นวันอาจารย์ก็ยังอนุโลมให้อยู่นะคะก็ขอ ก็ใครอยากเข้าก็เข้านะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแค่ทำตามกติกาทำไม่ได้ก็ไม่ให้แค่นั้นเองง่ายๆนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ ส่วนสำหรับท่านที่อยากจะได้เลขเข้า วี พี กลุ่มหวยไทยนะคะก็เพียงแค่บูชาหินหนึ่งเส้นอาจจะเป็นไหมเศรษฐีเส้นนี้นะคะซึ่งเวลาคุณเอาไปสวดมนต์หรือทำตามขั้นตอนที่อาจารย์ชี้แจงไปอะค่ะนะคะเลขมันจะขึ้นนะคะจากสถิติหรือจากคนที่เขามีประสบการณ์แล้วเขาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็จะมีเลขขึ้นคุณก็สามารถเอาเลขนี้ไปเสี่ยงโชคได้นะคะ หนึ่งเส้นก็ได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสามงวด ได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ได้ทั้งสูตรหนึ่งและเออได้สูตรหนึ่ง หนึ่งสูตรนะคะแต่ถ้าสามเส้นคุณจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่าย สิบงวดได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองซึ่งอาจารย์แนะนำสำหรับสมาชิกใหม่ๆมือใหม่หัดขับให้ไปดูที่สูตรสองดีที่สุดนะคะแล้วก็ อาอาจจะบูชาหินก็คือหยกเขียวนะคะหินถูกหวยนะคะ หยกน้ำผึ้งนะคะหรือ หยกขาวนะคะหรือปีเสียเปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมพ์เข้ามาว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้คุณพิจารณานะคะ ซึ่งสามเส้นคุณจะได้ วี พี ของอาจารย์แต่สิบงวดนะนะคะแล้วก็ได้ส่วนลดอีกห้าสิบเซนเหมือนกันนะคะรวมไปจนถึงการได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะประมาณนี้ท่านได้อยากได้ก็เข้ามาทักมานะคะโดย พิมพ์คำว่า ไอ ดี ไลน์ นะคะหกสามห้าเก้าหนึ่งห้านะคะ ไอ ดี ไลน์ หกสามห้าเก้าหนึ่งห้าเบอร์โทรศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หกนะคะพิมพ์เข้ามาว่า ขอดูรูปเพื่อจะเข้า วี ไอ พี นะคะสองอยากจะดูดูเอ่อดูดวงก็พิมพ์คำว่าขอดูดวงนะคะมีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ อยาก จะได้อันนี้ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์พิมพ์คำว่าขอเลขปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะก็มูลค่าจากปกติ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทลดราคาแล้วนะคะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะหมดแล้วหมดเลยไม่ทำเพิ่มนะคะประมาณนี้เนาะ หมายเลขนี้นะคะแล้วก็ท่านใดอยากจะเข้ากลุ่มลาวก็พิมพ์คำว่าขอเข้ากลุ่มลาวนะคะหรือถ้าท่านอยากจะ ได้ อยากให้พยากรณ์เรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะว่าเบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้อยู่เนี่ยดีหรือไม่ดีเป็นยังไง ใช้เบอร์นี้แล้วดวงชะตาเราจะเป็นยังไงมีปัญหาอะไรบ้างนะคะก็จะได้เอาไปปรับแก้ไขดวงชะตากันพลิกดวงชะตากันนะคะก็อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอันนี้ฟรีเหมือนกันนะคะท่านใดอยากได้ก็เชิญเนาะนะคะก็ <coughs> ส่วนเรื่องของงานบุญนะคะ เดือนนี้อาจารย์ไป พิจิตรสองรอบนะคะ น้องแอดมินพาไปนะก็ ไปพิจิตรสองรอบรอบแรกก็ไปดูว่างานไปถึงไหนแล้วเพราะว่ามันนานแล้วใช่ไหมคะข้อสองก็ไปเอาป้ายแผ่น สลักชื่อค่ะที่ท่านร่วมบุญมาเนาะเอาไปสลักแล้วก็ตาม ที่ว่าบริจาคมาหนึ่งหมื่นก็จะเอาไปสลักชื่อให้นะคะก็เรียบร้อยแล้วเอาไปติดเรียบร้อยแล้วรวมถึงการทำเกี่ยวกับป้ายชื่อนะคะป้ายบทสวดมนต์นะคะ ถวายไปร่วมด้วยเพื่อที่เวลาใครไปกราบไปสวดมนต์ก็จะได้รับบทสวดมนต์ตรงนี้ไปด้วยเนาะก็ทำเรียบร้อยละ แต่ว่าได้รับคำปรารภมาจากหลวงพ่อว่าอยากจะทำมังกรอยากจะทำเทวดาคู่ตรงจุดนี้นะคะก็เดี๋ยวเราก็จะดูกันใครอยากร่วมบุญก็ขอเชิญนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะก็อาจจะพูดเยอะละนะคะอาจจะต้องใช้เวลาบ๊ายบายสำหรับสมาชิกของเราแต่สิ่งหนึ่งที่เราขอจากสมาชิกของเราอยู่เรื่อยๆก็คือช่วยกันกดไลค์นะคะกดไลค์เพื่อเป็นการแจ้งเตือนอ่ะเป็นการให้กำลังใจพวกเราพวกเราจะได้ผลิตผลงานดีๆออกมานะคะสองนะคะกดแชร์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 เป็นลักษณะของลูกศรโค้งๆแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการ บอกบุญคนที่แบบไม่มีแนวทางว่าฉันจะเล่นอะไรยังไงนะคะก็ช่วยกันกดแชร์ให้นิดหนึ่งนะคะหรือกดติดตามนะคะหรือ subscribe นะคะแล้วมันจะขึ้นกระดิ่งสองอันสามลูกหนึ่งช่องช้างนะคะให้คุณไปเลือกกดระฆังลูกแรกนะคะที่มีขีดสองขีดอยู่บนระฆังกลิ้งกลิ้งกลิ้งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมดที่เวลาคลิปของเราออกคุณจะได้รับข่าวสารทันทีเพื่อประโยชน์ของคุณเองนั่นเองและลดงานของอาจารย์ต่ายด้วยอีกทางหนึ่งนะคะก็ช่วยกันนิดนึงแล้วกันเนาะนะคะกดระฆัง กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกลิ้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าว่าเรามาแล้วนะจะได้ไม่คลาดหรือขาดตอนจากการติดต่อของเราเนาะนะคะโอเควันนี้อาจจะต้องถึงเวลา bye bye นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะรวยให้เข็ดไม่รวยไม่เลิกค่ะสโลแกนของเรานั่นเองนะคะขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆวันนี้ bye bye ละ เนาะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะรวยๆค่ะ ไม่ปิด <laughs> หมดไม่ทำงาน